ครับวันนี้วันที่สองมีมีนาครับผม เราจะไปงานมอเตอร์ไซค์ครับ เพราะว่า ไม่ได้นานแล้วไม่ได้ออกทริปนานแล้วนะประเภทขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวงานมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ค่อยได้ไปครับผมวันนี้จะไปครับต้องแต่งตัวเนาะ ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์หลายอย่างหลายขั้นตอนพอสมควร นี่รองเท้าบูทเนาะกันร้อนครับ ไม่ใส่ก็ร้อน นี่เป็นบูทบูท Harley นะครับผม ฝากเพื่อนซื้อ จากอเมริกาเลยครับ มันไม่สมกับราคาเลยบอบบางมากครับ แต่สวย นะ เดี๋ยวเดินทางแล้วครับ สระผมใหม่เนาะ เพราะว่าให้มันแห้งไป ตามทางเลย ไป เดินทาง
เตรียมตัวเดินทาง วันนี้เราจะไปเที่ยวงานไบค์วีคที่ จังหวัดศรีสะเกษกันนะคะ ไม่ได้ออกทริปนานแล้ว หมูมู่วิ่งตามแล้วหมูมู่วิ่งตาม ไปบ้านนะลูก ไปค่ะทุกคนตามเรามานะคะ เราจะพาไปเที่ยวเนาะ
เก้าห้าครับผม
เติมน้ำมันก่อนเดินทาง
สโลแกนก็คือน้ำมันเต็มถังข้าวเต็มท้องลุยต่อ ถ่ายเลย
มาถึงงานแล้วจ้าทุกคน เนี่ยมาถึงงานแล้ว Welcome to จวด
แล้วครับ ทยอยมาแล้วครับกำลังทยอยมาเนาะ เออแต่เรามาถึงก่อนแล้วเรามาจองก่อนครับผม อ่า ตอนนี้เขากำลังวอร์มเครื่องนะครับอีกสักหน่อยเราก็เข้าไป ทางเข้างานครับผม กติกาก็ไปซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วเข้าไป ไม่เอา น้ำไม่ปัก เออ ครับ เย้เจริญพร โอเค โอเค ครับ โอ้อันนี้จับจุ ชุดเท่าไหร่เนี่ยจับจุนี่ ชุดละร้อยเนาะ โอ้ยสุดยอดเลยจับจุจับจุ น้องก็
โอ้ยไปเที่ยวกันยาวหลายเดือนเป็นเดือนเลย
รวดเดียว รวดเดียวเลยจบ
ลุยลุย
รวดเดียวเลย
ครับนี่เล่นของขลังครับ
<laughs>
เล่นของขลัง
ในแนวเพลงสตริงแล้วกันครับ อยากจะรอเธออยู่ตรงนี้เป็นวันสุดท้าย เพื่อเธอจะขึ้นมา แต่ฉันยังมีความหวัง ยังจะรอ แค่ไหน แต่ ชีวิตที่คนให้รัก มีเธอที่จะมีพักที่จะร้องไห้
ก็ว่าจะไม่ซื้อครับ แต่เจอของดลใจนะครับผม เป็นนี่แหละ ธงต่างๆเนาะ เราก็ชอบของเรา ประเดิมประเดิมให้น้องเขา เนาะ นี่ เพราะเรา สายแคมป์อยู่แล้วเนาะ ก็หาของไปประดับ ครับนี่ก็ธงชาติสหรัฐนะจะเอาใส่ ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ครับผม
พบกับเราได้ในช่วงนี้เลยครับประมาณหนึ่งทุ่ม ตรงโดยประมาณแล้วกันครับช่วงนี้แล้วกันครับสวัสดีนะครับพี่พี่แล้วกันครับผม ช่วงนี้ส่งต่อให้กับ พี่พี่ดีเจเครื่องเสียงแล้วกันครับผม
น้ำจิ้มห่วยหน่อย
Two, one, eight, two, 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 eight, eight, two, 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 one, one, two, eight, two, two, one, two มอนิเตอร์เข้าบอลนะ สายมันหลวมเลย
นี่คืออาหารนอกบ้าน
กับแกล้มครับกับแกล้ม ยำลูกชิ้นครับยำลูกชิ้น อ่ากับแกล้มกับแกล้มอันนี้คือ ยำลูกชิ้นนะ
ก็รู้ ดีเต็มตัว ว่ามันเหงา สักเท่าไหร่ เมื่อตอนจะจากไกล พี่จะทำพี่จะต้องอยู่ช่วงนี้แล้วกันครับผมผมว่าชุดแรกแล้วกันนะ ฉันไม่ได้เจอ
ครับเด็กครับเด็กคร
ตัว มันต้องมีเต็มัใหญ่แค่ฉันเธอ
บ เสียดายไม่ได้มางาน
มาอุ่นหายใจ
มาไม่ทันอยู่เชียงใหม่อยู่ตอนนั้นน่ะ
แค่กอดกันก็พอที่หากจะขอได้ จะขอกันก็พอที่หากจะขอได้ จะขอได้ก็ขอแค่นี้แล้วกันแค่กอดกันก็พอ
ทีมสารคามหรือร้อยเอ็ด
ฉันขอเธอแค่นั้นที่เหลือก็เรื่องของ
สารคามหรือร้อยเอ็ดเนี่ย สารคามเนาะโอเค
หัวใจ วัน
เนี่ยเจเล็กครับเจเล็กนะ
แรกเจอ เพลอแต่เขียนละเมอ
น้องนุ่งอยู่อุบลครับอยู่อุบลนี่
พอรู้ใจก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็
โอ้จะมีใครบ้างไหม มาเข้าใจ ตัวเธอมาพาเธอไปพ้นทาง
จะกลับแล้ว มา
ขออนุญาตฟังเพลงช้าๆก่อนนะครับ
เที่ยวงานนะครับพอสมควร
หลังจากนั้นเรามาใส่โยกันนะ
เนาะ ก็จะเดินทางกลับแล้วครับผม บ้านเราอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลครับผม อ่าโอเค
ขอบคุณพี่ชายหนึ่งผลงานเพลงและเป็นผู้ช่วยชีวิตแล้วกันครับ ครับผมหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันช่วงนี้ อ่ะขออนุญาตแล้วกันช่วงนี้หนึ่งผลงานเพลงสากลแล้วกันฮะ สำหรับเจ้าของวันเกิดวันนี้แล้วกันครับผมพิเศษแล้วกันเด้อพี่พี่อยู่ไหนเนาะเจ้าของวันเกิดเนาะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey, happy birthday to you. Happy birthday.